Processor ของ AMD Ryzen รหัส เอ็กซ์ สาม ดี นะครับ มันขึ้นชื่อเป็น Processor สำหรับการเล่นเกมที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยมันต้องการ cache เยอะนะครับ การเข้าถึงอะไรต่างๆที่เร็วกับตัว ซี พี ยู นะ ซึ่งไอตัว เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ยมี cache มหาศาลใกล้เคียง หนึ่งร้อย เมกะไบต์โดย cache รวมนะ ซึ่งไอตรงเนี้ย cache นะครับเทียบกับอุปกรณ์อื่นในเครื่องที่มันนับเป็น Memory นะ น่าจะเป็น Memory ที่มีความเร็วสูงที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเข้าถึงกับ ซี พี ยู ได้โดยตรงนะครับ ก็ cache เร็วสุดนะครับ รองมาอาจเป็น Memory RAM นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Storage อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าถ้าเอาไอ้ cache ของตัว ซี พี ยู เนี่ยมาทำเป็น storage มันจะเร็วได้ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้มีคนมาลองแล้วนะครับ เขาเอา Ryzen เอ็กซ์ สาม ดี มาจำลองเป็น RAM disk เพื่อทดสอบความเร็วเนี่ยว่าถ้าเอา cache มาแปลงเป็น เอส เอส ดี หรือแปลงเป็น hard disk จริง ๆ แล้วเนี่ยฮะ มันจะเร็วได้ประมาณไหนนะครับ เรื่องนี้เริ่มต้นจากนาย Albert Thomas นะครับ ที่หยิบ Processor Ryzen เจ็ด เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี มาลองเล่นเป็น RAM disk นะครับ โดยโปรเจกต์ของเขาเนี่ยก็เริ่มด้วยการแปลงสถานะ แอล สาม Cache ของ Processor ตัวนี้ให้กลายเป็น Block Storage Device เพื่อระบบนั้นตรวจจับว่าอันเนี้ยมันเป็น storage เช่นเดียว เอส เอส ดี นั่นเองนะครับ วิธีการทำนะครับถูกค้นพบมาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากผู้ใช้ Twitter ชื่อว่า Nemes นะครับ คนนี้เขาทดลองมาแล้วให้ดูรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเกิดไม่มีใครพูดถึง เพราะว่าเขาก็เป็นแค่ผู้ใช้ Reddit แบบ user ธรรมดานะครับ แต่ว่านาย Albert Thomas เนี่ยฮะคนนี้เขาเป็นคนที่มีสื่ออยู่ในมือนะครับเขาก็เลยเอามันมาทดลองใหม่ เอามาขยี้ใหม่นะครับ โดยเขาอธิบายอย่างนี้ฮะวิธีการทำงานของเขานะครับก็คือจะใช้ตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า โอ เอส ดี Mount นะครับ อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ฟรีนะ ซึ่งหลักการทำงานของเขานะครับก็คือจะสร้างตัว RAM disk ขึ้นมาจาก storage อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ mount ตัว image file ต่างๆ เข้าไปได้ format ให้มันเป็น FAT สามสิบสอง FAT สามสิบสอง นั่นเองนะครับ การทำอะไรต่างๆนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรเลยนะครับ เพราะมีการทำมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะทำวิธีนี้กับ Ryzen เอ็กซ์ สาม ดี นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ และต้องมี scenario หลายๆ อย่างที่เป๊ะตรงกันถึงจะสามารถทำได้นะครับ อย่างแรกนะครับ พอทำเสร็จแล้วต้องเข้าไปตั้งค่าในโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับ ที่แปลตามนี้เลยนะ ต้องเป็น sequential สองร้อยสิบหก เค บี นะครับ Queue depth เป็น หนึ่ง แล้วก็ thread เป็น สิบหก นะครับ นอกจากนั้นนะครับ data field เนี่ยต้องเลือกเป็น ศูนย์ นะครับ ห้าม random หรือว่าห้ามใช้ค่า default เด็ดขาดนะครับ และต่อให้ตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ได้หมายความว่า benchmark จะสามารถรันได้ผ่าน เพราะว่าเขาเนี่ยต้องทำการทดสอบหลายรอบนะครับ กว่าจะเห็นเป็นคะแนนเห็นเป็นตัวเลขออกมานะครับ แต่พอออกมาแล้วก็บอกกันเลยว่าน่าประทับใจมากนะครับ อย่างที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะครับ ค่า read ค่า write เนี่ย นี่แบบตัวเลขนี่ต้องมาแบบ เออนับมันหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนอะไรอย่างนี้เลยนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ตัวเลขแบบนี้เร็วกว่า เอส เอส ดี มาตรฐานล่าสุดที่เป็น เอส เอส ดี พี ซี ไอ Express ห้า อยู่ถึง สิบสอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นแค่ตัวเลขในการทดสอบเฉยๆนะครับ เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วตามหลักการตามทฤษฎีแล้วเนี่ยไอตัว AMD Ryzen สาม ดี V-Cache เนี่ยมันเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะไอรุ่น gen แรกนะครับ มันก็มีbandwidth ได้ถึงราวๆสองเทราไบต์ต่อวินาทีแล้วนะครับ และพอเป็น Gen สอง หรือว่าไอเจ็ดพัน Series เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ยทำได้ถึง สองจุดห้า เทราไบต์ต่อวินาทีเลยนะครับ นั่นแปลว่าการทดสอบการสร้าง RAM disk แบบนี้ ก็ยังไม่ได้ดึงประสิทธิภาพของ สาม ดี V-Cache ออกมาได้เต็มที่อยู่ดี และยังคงห่างไกลเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าว่าตามตรงนะครับไอจุดประสงค์การทดสอบครั้งนี้คืออะไร ผมคิดว่าเขาทำเพื่อสนุกสนุกล้วนๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับ ขนาดของ RAM disk มัน มีแค่นี้แบบหลักร้อยเมกะไบต์นะครับ คุณเอาไปทำอะไรได้นะครับ เรียกง่ายว่าเอาไปทำอะไรแทบจะไม่ได้เลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณจะไปเก็บข้อมูลจริงๆเนี่ยไอ้แบบนี้มันก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าการเก็บข้อมูลเนี่ยไอ้พวก cache ไอ้พวก RAM ไอ้พวก Memory ทั้งหลายที่มันแบบต้องการไฟเลี้ยงตลอดเวลาเนี่ยมันไม่สามารถเก็บข้อมูลได้นะครับ ถ้าคุณถอดปลั๊กเครื่องมันไม่มีไฟเลี้ยงเข้าระบบพวกนี้ข้อมูลมันก็หายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกนะครับว่าเขาทำมาเพื่อสนุกสนุกเฉยๆนะครับ แต่จะว่าไปแล้วถ้าต้องการความเร็วจริงๆ ในยุคนี้ เอส เอส ดี มันก็มีความสามารถที่จะมาแทนที่ RAM disk ได้แล้ว จึงไม่ค่อยเห็นใครที่ทำ RAM disk แล้วนั่นเอง ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ อ่ะแต่มาถึงตรงนี้สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ หลายๆคนที่ไม่ได้ตามข่าววงการคอม หรือว่าไม่ได้รู้เรื่องเทคนิคอะไรมากเนี่ย ก็อาจจะยังงงๆอยู่นะครับว่าเออ RAM disk มันคืออะไรนะ จริงๆ ข้อมูลที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย ผมพยายามสรุปมาให้เป็นแบบคร่าวๆนะอาจจะไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็นประมาณนี้จะดีกว่านะครับ ตัว RAM disk เนี่ยจริงๆแล้วนะครับก็คือสมัยก่อนในยุคที่ hard disk เป็นหลักเนี่ยครับไม่มี เอส เอส ดี เนี่ยตอนนั้นถ้าเราต้องการ storage ความเร็วสูงทำยังไงนะครับ เราสร้าง RAM disk นะครับ เราใส่จำนวน memory ใส่จำนวน RAM เข้ามามหาศาลนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์เสริมเสียบเข้าในช่อง พี ซี ไอ เพื่อที่ได้ใส่ RAM แบบหลาย ๆ แถวหลาย ๆ สล็อตเข้าไป จะได้มีขนาดเยอะตามที่ต้องการนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้พวกซอฟต์แวร์พวกนี้ในการสร้าง RAM disk ขึ้นมา แปลงไอตัว memory นี้เป็น storage นะครับ และหลายคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่า RAM เนี่ยมันเร็วมาก มันเร็วกว่าแม้กระทั่ง เอส เอส ดี อีกนะครับเขาก็เลยเอาไอตัว RAM เนี่ยมาเป็น storage จำลองในการใช้งานชั่วคราวนะครับ อย่างเช่น ต้องการจะทำงานวันนี้ต้องการความเร็วสูงวันนี้นะครับ เราก็สร้าง RAM disk ขึ้นมาใช้งานในวันนี้เสร็จแล้วพอปิดเครื่องทุกอย่างก็จบ ทุกอย่างก็หายไปอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะว่าตัว RAM เนี่ยมันเป็น volatile memory นะครับ นั่นแปลว่ามันต้องการไฟเลี้ยงตลอดเวลาในการเก็บข้อมูล ถ้าไฟเลี้ยงหายไประยะเวลาไม่นานไอ้ข้อมูลที่อยู่ใน RAM disk เนี่ยก็จะหายไปด้วยนะครับ ถึงได้บอกไงว่ามันเป็น boost ความเร็วเพื่อการใช้งานชั่วคราวเท่านั้นนะครับ แต่พอยุคนี้เข้ามานะครับ เอส เอส ดี เข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับ ตั้งแต่ เอส เอส ดี SATA แล้วเราก็ได้เห็นความเร็วระดับ ห้าร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีขึ้นไป รวมไปถึงพอ เอส เอส ดี พี ซี ไอ ขึ้นมาก็ สามพัน สี่พัน เจ็ดพัน จนไปถึง gen ล่าสุดเนี่ย ก็อาจจะเห็นแบบ สิบ กิกะไบต์ต่อวินาทีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักหมื่นเมกะไบต์แล้วนะ ก็บอกได้เลยนะครับว่าถึงแม้ว่าอาจจะเร็วสู้ RAM disk ไม่ได้ แต่ว่าก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานของคนทั่วไปแล้วนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ volatile memory ที่ต้องการไฟเลี้ยงตลอดเวลาด้วย เอส เอส ดี จึงมาแทนที่ RAM disk ได้อย่างสมบูรณ์นั่นเอง